คอนเทนต์พิเศษวันนี้บอสสำหรับ Ballyshear GOLF LINKS ไม่ได้มากันง่ายๆ ไหนๆมาแล้ว ผมขอรำลึกความหลังหน่อยระหว่างเท่กับบอสเนี่ย เพราะปกติออกรอบเราจะมีการเล่น แล้วจบที่กรีนสิบแปดแล้วจะมีคอนเทนต์ลงโซเชียลออนไลน์เสมอ
ใช่ คือการดันพื้นโลกให้เขยื้อนนะฮะ
<laughs> ผลักโลกออกจากตัวเท่านั้นเอง แต่การผลักโลกออกจากตัวเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับสกอร์ที่แตกต่างออกไป
ใช่ครับ สมมติโปรเท่ตีเบอร์ดี้
ครับ
ผมตีโบกี้
อืมสองแต้ม
สองแต้มแต้ม
ยี่สิบทีถ้วน
ยี่สิบทีถ้วนๆครับ โลกอาจจะขยับเล็กน้อย
คือ แต้มละสิบทีพูดง่ายๆเถอะพาสามก่อนเลยที่หลุมสิบสี่อย่างที่บอก character ค่อนข้างชัด มีหลุมรอบๆธงอีกแล้ว
ระยะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหลาครับ
โอเค นี่นะใช่เพราะนี้เขียนร้อยสามสิบสองตรงนี้ ผมเป็นไม่ได้แล้ว ผมขอตีก่อน
คลีนมากครับ ลูกขึ้นไป
คลีนไปไหมอ่ะ
ดีนะโปรเท่ผมว่าสวยเลย เห็นไหม เพราะว่าลมมันแรงมากนะโปรเท่
อือ เอาละอย่างน้อยพัดเป็นทางขึ้น
คุณดูเหมือนแบบมันง่ายนะแต่พอ
คิดในแง่ดี
พอตีเข้าไปแล้วผมรู้สึกว่า
ลมมันซ้ายมาขวาเนี่ย
ตอนแรกที่คุณบอกว่ามันคลีนไปไหม
อืม
ผมกลัวคำเดียวเลย มันจะสั้นไปไหม
นั่นน่ะสิ เพราะว่าลมมันมาทางนี้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วทำไมต้องมาที่ผมด้วยเนี่ย
ไหนคุณตีเร่งขึ้นก็ได้แล้วคุณคุณบอส อันนี้น่าจะดี น่าจะดีเลย
อ่ะ ลมผมพาไปแล้ว
ลึกๆหน่อย ลึกๆหน่อยอึ๊บ
ไปแล้วโอ้โห
นั่นไง เอาแล้วขึ้นเวทีแล้วครับผม
โอเท่ทำไมลมมันแรงอย่างเงี้ย
<laughs> คุณต้องไปพัดลงมาแล้วนะ อุ้ย อุ้ยแบบหนุ่มกรรชัยเลย อุ้ย สั้น
มาเล่นที่นี่มัน challenge มากเลยนะ นี่ผมคิดว่าผมจะขึ้นมานี่แล้วไหลกลับเลยนะ
เออ
คุณว่ามันไหลกลับไหมประเทศ
ก็เป็นไม่ได้ถ้าเกิดมันเหวี่ยงแรงพอ
อ่าน่าสน
ถ้าเหวี่ยงแรงพอเป็นไม่ได้ ถ้าเกิดเหวี่ยงแบบไม่พอเนี่ย มันจะค้าง ค้างแถวต่อเท้าคุณ
ผมว่าธรรมดาโลกไม่จำ มาลองดูดีกว่า
ลองดู
มาธรรมดาโลกไม่จำครับ
Run. อ้าว บอส คุณบอกว่า คุณบอกว่าคุณจะขึ้นไปเนิน เนินนู้นแล้วไหลกลับมาอย่างนี้แต่คุณตีอัดธงมากิฟ
ใช่
ทำให้ผมมีระยะที่ผมนี่จากได้เปรียบผมจะโดนเอาอีกแล้วเนี่ย ฮะ
ถ้าเมื่อกี้คุณจะเห็นลูกผมเนี่ยไม่ได้ไหลตามนะ บินข้าม
มันบินข้ามมาสิ เห็นแล้วบินข้ามมา
บินข้ามเนินมาเลยแล้วเออเราอยากได้คอนเทนต์นะเมื่อกี้ผมอยากไหลขึ้นมาแล้วมันไหลกลับมาจริง
มันเกือบจะลงอะเมื่อกี้ดีที่มันแรงหน่อยชนธงแล้วอยู่
โอ้โหตายแล้วตายแล้วให้ให้ให้จบครับ
ให้ยัง
อ่า
รอด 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 เจ้าไป เอาอย่างนะ คุณเอาอย่างนะ คุณเริ่มอำผมอย่างนะ เอาอย่างนะพูดอีกอย่างทำอีกอย่างนะ
<laughs>
นี่นะ เอาอย่างนะ
ผมเอาจริงเมื่อกี้
คุณนี่ความซื่อสัตย์นี่
ใจผมอะเมื่อกี้
ต้องตรวจสอบ
ใจผมเนี่ยเมื่อกี้อยากให้ลูกขึ้นไปข้างหลังข้างหลังจริงๆใจผมแบบอยากทำอย่างนั้นจริงโมเท่เพราะว่าหนึ่งเราอยากแบบอยากเห็นความแบบไหลลงมา
คุณเอาแว่นปิดตาไม่จริงใจเนี่ย ไม่เห็นสายตาที่ล็อกแรกของคุณ
<laughs> ผมเป็นนักรีวิวที่จริงใจครับ <laughs>
อันตรายมาก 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 ไปเลยสองหลุม
ไปลุย
หลุมสิบหกครับบอสครับ พาสามอีกแล้ว สองศูนย์เจ็ด จากแท่นนี้ ซึ่งเมื่อกี้ส่องไปที่ธงแล้วก็ สองศูนย์เจ็ด เช่นกัน เพราะฉะนั้นหมายความว่าน่าอยู่ตำแหน่งกลางกรีนพอดีเลย
ไกลมากนะประเทศ
และที่สำคัญก็คือ เอาข้ออ้างอ้างก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ผมไม่มีเหล็กตี เหล็กที่ผมมีในมือเนี่ยยาวสุดแล้ว แล้วผมตีไม่ถึงด้วย
ห้าสิบหกใช่ไหม
<laughs> เหล็กห้า แล้วผมตีไม่ถึง
เหล็กฮะ
สองร้อยเจ็ดหลาด้วย
โอ
คุณจะมีอะไรที่ทำให้ผมตีถึงไหมฮะ
้ driver ประเทศเลาะเลาะมุมขวาเนี่ยผมเห็นทางเรียบๆน่ะไต่เดินไป
เฮ้ย
เหมือนรถไต่ถังเลยประเทศ
นอกจากไม่จริงใจเรื่องระยะแล้วคำพูดก็ยังดูไม่จริงใจต่อไป คุณบอส
แต่ฝั่งซ้ายมันน่ากลัวนิดนึงนะประเทศ
มันเป็นเหวมีทรายด้วย
ใช่มันเป็นแบบเหมือนทรายด้วยสายตานะ
อืม ลูกช่างไม้
คือด้วยเป็นบ่อหญ้าก่อนแล้วก็พร้อมที่จะไหลลงไปหาทราย
มันเทลงทรายแน่ๆ
ซึ่ง ตำแหน่งที่ทรายอยู่เนี่ยต่ำมาก
character หลุมนี้จริงๆแล้วอ่ะที่ที่เขาบอกเขาให้ตีเข้าขวาแล้วกรีน
ธง ยก
slope จากขวามันจะเทลงมาซ้ายเอง
อืม
อืม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเล็งเดี๋ยวโปรเทเล็งขวาสักหนึ่งขับเฮาผมว่ากำลังสวย
คลับเฮาส์เลยนะ ผมได้แล้วผมก็ตีงอๆกลับมาเอานะ
ตีงอๆกับมาโอเค
โอเค อือหือ
อยากตีดรอ
ขอร้องอือหือได้ไหม
แต่ลูกมาเฟดอ่อนๆฮะ
แล้วดูลายสิ หน้าสูงที่ตกเทเข้าหาธง แต่ว่าตรงลูกเนี่ย
ติดขอบ
หลังดันสูงติดขอบซะอีก <laughs> โอ้โห
ตายตายตาย นี่คือแบบเขาเรียกอะไรครับบทลงโทษหนักเลยนะ
Magic Around the Green ของคุณสุรสิทธิ์
หนักมากเลย บทลงโทษหนักมากเลยครับลูกนี้
โอ้โห มีหลุมมีบ่อ แม่
ลอยหลุมตัวเองนะ
ลูกกอล์ฟคุณนี่ยี่ห้ออะไรดีจริงๆ อืม
ลอยหลุมตัวเองด้วยอะไรด้วยโอ้ตาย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 
เหมาะกับการตีเด็ดหัวลูกแล้วชนขอบหน้าเด้งกลับมาจริงๆเลยประวัติ
นี่ครับเราก็ต้องเลือกก่อนว่าเราเล่นช็อตยังไงนะครับไม่ยากครับง่ายเสมอสำหรับการระเบิดทรายครับกับผมนะฮะเราเปิดหน้าเหล็กเหมือนเดิมครับสี่ห้าองศาแล้วก็ระเบิดขึ้นไปครับระเบิดขึ้นไปครับระเบิดขึ้นไปครับสวยมากเลยครับ
ครับ นู่นยังไม่ลงเลยประวัติ
โอ้โห
ลายมันยากอะลายมันยากจริงๆนะ เอาระดับโลกมาก็ยังยากอยู่เพราะคุณก็กะหยอดตรงนี้ด้วยคุณไม่แบบกะให้มันขึ้นไปก่อนถ้าเกิดขึ้นไปก่อนมันขึ้นอยู่แล้วอะ
โอ้โห แต่คือด้วยความแบบ slope อะมันลูกมันพุ่งอยู่แล้ว
แต่คุณกะหยอดอะ ใช่ ใช่
แต่ผมอยากทำ
คุณจะเอาให้มันสวยจะเอาจะเอาแอคเลยว่างั้นเถอะ
ผมอยากทำเท่โปเท่
แม่ถ้าเกิดคุณไม่ติดแอคเมื่อกี้คุณก็ขึ้นไป on putt สบายๆแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังเชื่ออยู่เรายังมีความเชื่ออยู่ว่าเรารับเบิร์ดทรายลงได้
ดูดีมากโปรบอส เยี่ยมครับ
ฮึบ อ่าโอเค
เห็นไหม ลายปกติผมไม่เคยสงสัยการระเบิดทรายของคุณหรอก
แต่ลูกเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ต้องแอบสงสัยหน่อยนะ
ลูกเมื่อกี้มันเล่นคุณติดแอคไงถ้าคุณไม่ติดแอคก็ขึ้นมาแล้ว ทางลงไหลขวาโอเคชัดอย่างหนึ่งคือให้ลายผิดแต่น้ำหนักถูก เฮ้ย ไปก่อน เฮ้ย
อันน่ะ มีมีรอครับมีรอมีรอจริงๆเนี่ยโปเท่อะพัดลงอยู่แล้วแต่แบบ
โบกี้ชนอ่ะ
เขากลัวเกมไม่สนุกกลัวแบบน้องเหงา ก็เลยต้องแบบโบกี้รอนิดนึง
ใจผมเนี่ยคือหลุมเนี้ยถ้าเกิดมีหนึ่งแต้มตุนไว้อ่ะผมจะสบายใจพอเข้าหลุมสุดท้ายไอ้พาสี่ห้าร้อยหลาเนี่ย
ครับ
ผมมาเสียเปรียบคุณเยอะผมเลยกล่าวว่าหนึ่งแต้มนี้สำคัญมากๆซึ่งผมพลาดทำไม่ได้หลุมสิบแปดครับหลุมต่อไปครับบอส
โอเคครับไปตามชมกันครับ
ต้องวอร์มเยอะมากบอกว่าหลุมต้องวอร์มเยอะมากจริงๆ
อย่าเยอะอายุเยอะแล้วไม่เอา
คุณดูระยะดิผมจะตีถึงยังไง
แปดหกสี่เลยอะพี่
สี่เก้าแปด
อ๋อโอเคโอเคครับ
แค่อ่านถูกต้องก็ไกลพอแล้วหลุมนี้เป็นหลุมปิดที่โหดจริงๆ เรียกว่าหลุมเทอร์โบของคนทั่วๆไปด้วย
เราเล่นเป็นพาห้ากันได้ไหม
เอาตาม character เขาก่อนแล้วกันพาสี่ก่อนแล้วกันแล้วดูว่าทรงเราจะออกตรงไหน
มัน โอเคโอเคโอเคได้ครับ
ซ้ายมือเนี่ยแนวถนนเนี่ยข้ามไปปั๊บเนี่ยคือ โอ บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
อืม
ถ้าคุณจะตีให้ได้ระยะที่ขึ้นสั้นเนี่ยคุณตีเบียดซ้ายแต่ถ้าเกิดซ้ายเกินไป
ครับ
โอ บี นะ
อ่า
ถ้าเกิดคุณเอาชัวร์ไฟเวย์แน่นอนคุณเล็งไปเลยทางขวาและแหกขวาแล้วเพิ่มเติมโดยยังมีไฟเวย์รองรับ
ผมขอความจริงได้ไหมครับผม
ความจริง
ผมขอความจริงกับ
ความจริง
ความจริงกับท่านผู้รู้ของผมดีกว่า
ความจริงนี่เห็นพุ่มได้ไหมเห็นพุ่มได้ไหมพุ่มนะบังกรีนอยู่นิดนึงพุ่มที่เงือบๆมาอยู่
ความจริงเป็นยังไงครับขอขอความจริงนะฮะ
ได้พี่ทิพย์พี่ทิพย์พูดผ่านกล้องมาได้เลยฮะ
พี่ทิพย์ พี่ทิพย์ผ่านได้เลยครับ
อ่าเห็น ต้นสนที่งอหากันไหมคะ
อ่า
รถคะที่กำลังวิ่งอยู่อะค่ะ
อ่า
ครับผม
เล็งไปทางนั้นเลยค่ะ แต่ถ้าด้านซ้ายทั้งหมดของถนนคือ โอ บี ทั้งหมด
เห็นไหมพูดต่างจากผมตรงไหน เหมือนเด้
กลางแฟร์เวย์ของหลุม สิบแปด จะ slope ลงทรายทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นให้อิงด้านซ้าย
อ๋อ
อ่าแค่นี้แหละที่ผมยังบอกไม่หมด
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยโปเท่พูดกลับไปกลับมา <laughs> นี่ผมมีใช้คำว่า Google Map ของที่นี่เลยนะ บอกเลยว่า
อ่าอ่าอ่าคุณทำให้ได้ที่ Google Map เขาบอกแล้วกันบางที
อ่าได้ครับ
Google Map ก็พาหลงนะคุณเคยเห็นเปล่า
อ่า ได้เนี่ยผมหลุมนี้ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่นอน
ตอนนี้เราเสมออยู่นะ
แต่ลมมาทำไมบิดก่อนเลย
โอเค อันนี้โอเคเลยดีหลุมลูกนี้โอเค ลงจมมิดฮึบโอเค
อย่างนี้ได้ไหมครับ
เงียบ เรื่องเงียบ
<laughs> เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ครับ เห็นไหมครับ งอเข้ามาแล้วครับงออีกนิดนึงครับ
งอแล้วงอแล้ว
งอเยอะๆครับ ลูกเนี้ยพอเป็นลิงนะ วิ่งออกโอ
เออ
บี เลยเนี่ย
เออ <laughs> นี่เปลี่ยนลูกเป็นตากระรอกด้วยลูกนี่นะได้วิ่งเยอะอยู่
<laughs> ไม่ได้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  เราไปทางลัดกันดีกว่า
สองร้อยสิบแปดหลาโบบอสของผม
ผม ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเราเป็นโปรหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้
ผม
<laughs> ได้กันเหลือขนาดเนี้ย
เฮ้ยถ้าเกิดคิดยังไงดีผมก็ตีมาสองเจ็ดห้าสองแปดผมก็โอเคอยู่
แต่ผมชอบ เขาเรียกว่าทำเลคุณมากเลย
ทำไมครับ
ทำเลทองเลยครับ
หน้าทิ่มมานะ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> หน้าทิ่มนี่คือลูกจะออกขวาธรรมชาติอยู่แล้ว
ไม่ครับลูกก็เข้าซ้ายครับสำหรับโปเต้เพราะโปเต้ตีงออย่าลืม
เหรอ มันยังมันจะงอฮึบเข้ามาอย่างนี้อีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คุณแบบ
ยอด
บอกเลยว่าคุณได้เปรียบสัตว์ทุกในทุกสถานการณ์เลย
นี่เทปอื่นที่คุณถ่ายมานี่เขาไม่เชื่อคุณแล้วนะ ผมไม่หลุมนี้คุณบอสผมอยู่หลุมสิบแปดคุณอยู่นู่นถ้าเกิดกล้องมองไปรู้เห็นลูกไหมสีเหลืองๆนู่นเขาไปเล่นที่อื่นละเราละเกียดละ
<laughs> แต่ไฟเวย์ ไฟเวย์เหมือนกันนะ
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าหลุมนั้นอะเฟเวตรงที่คุณอยู่อะคือเฟเวของหลุมสิบแปดนะ
ผมบอกแล้วว่าผมมากับเจ้าบ้าน
ครับแต่เชื่อไหมว่าตรงนั้นคุณน่าจะขึ้นประมาณ สองเกือบเกือบสองสาม
แต่คุณรู้ไหมว่าตรงนั้นเรียบมากเลย
เหรอ
และเป็นมุมที่แบบยิงเข้าตรงธงได้เลย
คุณนี่รู้เยอะนะคุณเคยมาไหมเนี่ย
ผมมากับกูแมป Google Map ครับ ผมมากับกูรูที่นี่คุณ
กูรู
กูรูครับ
สองร้อยสิบแปดหลา เฮ้ย คิดก็เหนื่อยละ
อย่า อย่าลืมเผื่องอนะโปเท่
เผื่องอผมเล็งขวาเผื่องอกลับมา อย่างเงียบสิคุณ ใจไม่ดี
ให้กำลังใจอยู่ ฟังจากเสียงแล้วครับ
ไม่งอเลย
ฟังจากเสียงแล้วไม่ได้เสียงไม้นะเสียงขำ
เห็นไหม คุณเอาอีกแล้วนะผมบอกแล้วลูกนี้มันต้องขวาธรรมชาติ
อ่ะ
คุณมาอ่านเกมผมว่าผมจะงอกลับมามันงอที่ไหนแล้วน่ะมันก็ขวาน่ะจริงอย่างที่พูดเลยไหม
ผมฟังจากเสียงไม้เนี่ยไม่ใช่เสียงไม้คุณนะผมฟังจากเสียงขำคุณผมก็ภูมิใจแล้ว คุณขำปุ๊บผมยิ้มเลย
ตรงนั้นเผลอๆชิปอีกห้าสิบหลานะจะพาไม่รู้เนี่ย
<laughs>
มาดูระยะกันสปริงเกอร์เนี่ยเขาจะมีระยะสามระยะนะครับที่นี่ก็คือมีระยะกลางกรีนหน้ากรีนก็หลังกรีนให้อย่างเนี้ยถ้าเรามองต้องต้องมามุมนี้ก็คือกลางกรีนสองร้อยสามสิบแปดหลังกรีนสองร้อยห้าสิบเจ็ดหน้ากรีนสองร้อยสิบเก้าของบอสน่าตีเท่าร้อยแปดสิบหลาน่าจะพอดีธง
นี่ไง นักรีวิวที่จริงใจผมมาแล้วครับ
ร้อยแปดสิบพอลูกเนี้ยตามลมเยอะด้วย
ผมว่าเราต้องเลิกคบกันวันนี้แหละ <laughs>
บอสผมให้ดูทิศทางในแนวทางการตีดิ
ได้ครับ
คุณเห็นธงแดงใช่ไหม คุณขึ้นขวาหน่อย
อืม
ขวาก็เดี๋ยวมันจะคลิกเข้ามาซ้าย
ธง
เล็งตรงประมาณหลังคาขวา
ธงสีอะไรครับ
ธงสีแดงไง
ที่นี่ธงแดงหมดครับ ลูกนี้แหละเราจะคิวเขาเลยนะครับสองร้อย
สองสามแปดคุณหยิบเหล็กอะไรมาตีครับ
เหล็กสี่ครับสองสามแปดครับ โอ้ย
โอเคบานปลายเรื่องนี้มีบานปลาย บานปลายบานปลายไปไปหยิบเวทมาประวัติ
เออทำไมเรารัก พี่เขาขนาดนั้นเราไปหาพี่เขาทำไมกันเนี่ย ตาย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 
น่าจะโอเคน่าจะโอเค ต้องรีบตีตอนจังหวะที่โปรบอสยังไม่มา เราได้มีสมาธินะครับในการตีแล้วก็ไม่มีใครก่อกวนเราแล้วก็พอเราตีของเราเสร็จแล้วสวยแล้วก็ ไปอ่ำเขาต่อ
คุณเนี่ย
อืม ฮะ
ไม่ยอมรออะไรผมเลย
ไม่แล้วผมคุยกับตากล้องเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่รออะไรผมจริงๆไม่รอผมอีกละ
ไม่ไม่สนใจ ไม่รู้ไม่สนใจนั้นแหละตีออนแล้วตอนนี้ผมรู้ผมรอดแล้วผมมีหน้าที่ก่อกวนคุณอย่างเดียว
ไม่รู้อีกแล้วนี่ตีออนแล้ว อีคุณจะก่อกวนผมได้จริงหรือเปล่าเนี่ยสี่สิบสองหลาเนี่ย
อืมตีให้ผิดยังไงทั้งสี่สองหลาทางขวาธง
จริงๆเมื่อกี้คือผมอะไม่อยากไปซ้ายเพราะว่าการพลาดซ้ายเนี่ย ถ้างอไปทางซ้ายเหมือนโปรเท่จะมีปัญหาเยอะผมเลยแบบฝั่งขวาเนี่ย safe zone
นี่คุณจะไถไปหรือคุณจะยังไงไปช่วยชี้แนะ
ผมจะโยนจะโยนใส่ธงแล้วถอยเข้ามาลงหลุม
ไอ้ยาขนลุกสู้
เราต้องขิงๆไว้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะดีเหมือนจะดี
เหมือนจะดีแปลว่า
แต่คุณพัดดีอยู่แล้วสิเฮ้ยใกล้เลยปะบอส
อ่า
ตายแล้ว บุญกุศลที่ทำมาทั้งหมดในวันนี้ขอให้พัดนี้จงสถิต และจบลงที่ก้นหลุมด้วยเทิน
ช็อตไหนครับ
หืมช็อตนี้แหละ
อ๋อโอเคครับ
นี่ทำมาเล่นไปนี่เรา save par อยู่แล้วปะบอสไม่ใช่พัตเบอร์ดี้นะ
ผมบอกแล้วระยะระยะซ้อม
ที่ไม่เคยได้ซ้อมเลย
ลูกออกมาดีครับตกลายตั้งแต่ปล่อยพัตเตอร์มาเลย <laughs> โอเคคุณไม่เป็นไรผมให้อภัย ผมให้อภัย
ตกแรงแต่ออกจากพัตเตอร์มานี้ฟังแล้วชื่นใจเลย
ไม่คือคุณพัดดีนะแต่แบบจะบอกว่า ข้างหน้าหลุมประเทศ ข้างหน้าเลยนะที่คุณยืนเมื่อกี้แค่ช่วงสามฟุตอะ
ครับ
เทป เยอะมากเลยคุณ
หักหักมาใช่ไหม
หักเลย
ดูใจคุณเลยหลุมนี้ถ้าเกิดคุณพัดลงก็ ต้องมีคนโดนอ่ะซึ่งก็คือผมเอง แล้วคุณจะมีน้ำใจสักนิดนึงอ่ะเห็นความพี่น้องที่รู้จักกันมานานเนี่ย
อืม
พัดแค่เกาะๆเฉียวๆแล้วปิดคอนเทนต์สวยๆกันสองคนดีกว่า
ได้ครับผมผมบอกแล้วผมเป็นคนที่รักพี่ชายคนนี้ที่สุดเลย
ครับผม อืมฟังอย่างนี้ชื่นใจละใช่ละผมมาถูกทางละ อ่า
รักที่สุดเลยครับพี่ชายคนนี้
ใช่ละ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยครับผม
<laughs> ไป
คือการปิดคอนเทนต์มันสวยๆนี่มันไม่มีจริงใช่ไหมหรือว่าคุณ มีแรงขับเคลื่อนพิเศษในการที่จะ make that putt ให้ซิงค์ไปที่หลุม
คือจริงๆนะผมบอกเลยว่าผมไม่เคยทำอะไรพี่เธอพี่เลยนะตั้งแต่ตีกอล์ฟกันมา
ครับ ครับ
นอกจากหลุมเก้ากับหลุมสิบแปด
ครับขอบคุณครับและทำประจำด้วยครับแนะนำเลยครับคนนี้ฮะไปไปกินข้าวดีกว่าไปไป
ไปครับไปครับไปครับเราต้องออกกำลังกายกันก่อนนะครับผม ก่อน อาหารเที่ยงเราต้องเบิร์นน้ำหนักกันก่อนนะประเทศเนาะ
สิบทีถ้วน
สิบทีถ้วนครับ นี่ครับ ผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกนี้ครับเป็นคนที่ มีแรงขับเคลื่อนในการผลักโลกให้เคลื่อนนะครับ
นี่คือเท่บอส Challenge อี พี แรกและหวังว่าจะมี อี พี ต่อๆไปถ้าเกิดเสียงตอบรับดี ซึ่งตอบรับที่หรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับคนรอบๆตัวเราท่านเองนะฮะ
ครับผมรอบหน้าผมให้คุณแก้ที่ไหนเดี๋ยวไปดู